ลำดับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการต้มน้ำกระเจี๊ยบ แต่ก่อนอื่นก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่า หม้อที่เราใช้ในการต้มเนี่ย หม้อที่ใช้ในการต้ม ถ้าเป็นหม้อที่ทำแกง ทำต้มทำอะไรก็ตาม ถ้าเฮาเฮ็ดแกงไปแล้ว เนื้อพริก เนื้อเกลือ เนื้อพริก เนื้อเกลือ เนื้อน้ำปลาเนี่ยมันจะฝังอยู่ตามหม้อนี่ ดังนั้นเวลาที่เราจะเอามาทำของหวานให้เราเอาไปต้มน้ำเปล่าก่อนนะ เอาหม้อไปต้มน้ำเปล่าออกซะก่อน ในขณะที่เราต้มน้ำเปล่าต้มอยู่ประมาณสองน้ำ เพื่อที่จะให้หม้อมันคายพริกคายเกลือออกมาก่อนนะ เข้าใจว่าพี่น้อง FC นะ ถ้าเป็นหม้อเก่าที่เราใช้ทำแกงกินอยู่ทุกวัน ถ้าเราจะเอามาทำของหวานให้เราต้มน้ำเปล่าๆสักสองน้ำ แล้วก็เททิ้งไปก่อนเพื่อให้หม้อมันคายพริกคายเกลือออกมา เวลาเราทำของหวานมันจะไม่มีรสชาติเผ็ด อันนี้เป็นข้อมูลที่หนึ่งนะ ทีนี้เข้ามาสู่ขั้นตอนของการต้มน้ำกระเจี๊ยบ วันนี้ก็จะเป็นการต้มกระเจี๊ยบสดนะ อันนี้เป็นกระเจี๊ยบสดเด้อ นี่กระเจี๊ยบสดนะ เป็นกระเจี๊ยบสดนะ มันจะต้มได้สองแบบ กระเจี๊ยบตากแห้งกับกระเจี๊ยบสด กับกระเจี๊ยบสดเด้อ อันนี้เราจะเป็นกระเจี๊ยบบวกกันกับใบเตยค่ะ นี่สองอย่างนะ อ้าว ก็ AI ไม่ต้องตกใจนะ ถ้าต้มออกมาแล้วมันจะเป็นน้ำสีแดง ถ้าต้มออกมาแล้วมันจะเป็นน้ำสีแดง เพราะว่ากระเจี๊ยบมันเป็นกระเจี๊ยบแดงนะ อันนี้ผลกระเจี๊ยบนะ เป็นผลไม้ หรือว่าเป็นผักเนาะ อาจจะเป็นผลไม้แหละนะ อันนี้ต้มน้ำกระเจี๊ยบ เวลาต้มเสร็จมันจะเป็นสีแดง อันนี้ไม่ต้องตกใจเด้อ AI เด้อ Siri ไม่ต้องตกใจนะคะ ใส่ลงไปโลด นี่ ใส่ลงไปเลย ลำดับต่อไปหั่นใบเตยลง อันนี้ใบเตยเด้อนี่ ใบเตย เราจะทำแบบใหม่นะ ทำไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา เพราะว่าช่องของเราก็อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ครับ tawan Channel ส่วนตะวันบ้านนาเดี๋ยวจะไปปลูกผักแล้ว สาระดีไม่ค่อยมีวันนี้ ไปหาซ่อมรถแล้ว ไปหาตัดหญ้าแล้ววันนี้ ตรงนี้ เรียบร้อย ลำดับต่อไปก็ทำการเปิดไฟแก๊สสิคะพี่น้อง FC ก็รอไปจนกว่ามันจะเดือดสัก 2-3 นาที เดี๋ยวตอนมันเดือดเราค่อยมาเจอกันอีกรอบหนึ่งจ้า
หนึ่ง สอง สาม
อันนี้เราเทกระเจี๊ยบแดงลงไปนะ กระเจี๊ยบแดงเด้อ กระเจี๊ยบสด แล้วก็ใบเตยลงไป เราก็เริ่มทำการต้ม เดี๋ยวรอมันเดือดสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะมา ให้พี่น้อง FC ได้ดูกันว่า น้ำกระเจี๊ยบเนี่ยเมื่อกระเจี๊ยบมันโดนความร้อนโดนต้มแล้ว มันจะเป็นน้ำสีแดงนะมันจะเป็นน้ำสีแดงโอเคเดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อน บัดนี้ก็ได้เวลาแล้วหม้อเริ่มเดือดแล้วตอนนี้กลิ่นหอมของกระเจี๊ยบเริ่มโชยออกมาเป็นระยะระยะ กลิ่นหอมของใบเตยน้ำพี่น้อง FC ค่ะนี่ ก็อย่างที่บอกไปเด้อว่าต้มน้ำกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบแดงมันก็ต้องเป็นสีแดงกระเจี๊ยบขาว โมโหว่ามันจะเป็นสีใดแต่ว่ามันเป็นสีเขียวได้กระเจี๊ยบขาวนั่นอันนี้กระเจี๊ยบแดงนะมันก็ต้องเป็นสีแดงเป็นเรื่องปกติธรรมดา เอาเดี๋ยวเราจะรอให้ มันสีเข้มกว่านี้ก่อนเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำการ ปรุงนะตรงนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
หนึ่งแล้วเห็นบ่เห็นหน้าหนึ่งสองสาม เอาดิ
มาทีนี้เรามาชิมน้ำกระเจี๊ยบเพื่อนๆรู้ไหมว่า รสชาติของน้ำกระเจี๊ยบต้มแบบเพียวๆรสชาติมันเป็นยังไง ใครรู้บ้างใครเคยกินบ้างเอ่ยน้ำกระเจี๊ยบ มันจะออกรสชาติเปรี้ยว เปรี้ยวก็คือส้มๆนั่นแหละพี่น้อง FC ถ้าใครชอบเปรี้ยวๆรสชาติธรรมชาติก็กินตามนี้เลยแต่ถ้าใครชอบหวาน ก็น้ำตาลทรายขาวน้ำตาลทรายแดงน้ำอ้อยก็ได้ก็แล้วแต่ว่าเราจะใส่ลงไปเราชอบรสชาติไหนเราก็ใส่รสชาตินั้นปรุงเอาตามรสชาติที่เราชอบใครจะใส่น้ำผึ้งก็ใส่ น้ำมิ่มก็ได้น้ำผึ้งคืออะไรก็น้ำผึ้งเด้อ มิ่มมันจะตัวน้อยก็เผิงเด้ออันนี้ ชิมแล้วชิมอีก ส้มอำล้ำอำลำแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะของเราไม่มีรสชาติเผ็ดนะเพราะว่าหม้อเราทำการต้มเพื่อที่จะขับเอาพริกเอาเกลือที่อยู่ในหม้อออกไปแล้วนะเราต้มล้างไป2น้ำนะ ก่อนที่เราจะออกมาทำของหวานนะทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการใส่น้ำตาล ใส่ตอนนี้แหละใส่ตอนห่อนๆนี่แหละ มันค่อยละลายเดี๋ยวค่อยไปกรองออกเอา ป้าโถพี่น้อง FC เช็คสีหวานบ่หวานเอาเบิดต้อง เข้มบ่เข้มกับงานนี่แหละ เนี่ย วันนี้น้องๆหนูๆเขาอยากกินต้มกระเจี๊ยบใบเตย ต้มไปเลยเคี่ยวไปเลย นี่ กดบัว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  ว้า พี่น้อง FC อันนี้ก็ดีเด้เฮ็ดกินแบบนี้ก็มันเป็นยาสมุนไพรเนาะกระเจี๊ยบเนาะเป็นยาสมุนไพรไทยนะกินได้ใบเตยก็เป็นยาแก้วร้อนใน อยู่แล้ว กว้านนะต้มปวดอ้ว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 ตัว เดี๋ยวซิมมันก่อนสิเป็นรสชาติซะใด หวานๆ อมเปรี้ยว อ่ะ ตากล้อง เอาตากล้องมาซิม ตากล้องมาซิม เอาเป่าก่อนดิ ถือเอา ถือเอาเป่าก่อน เป่าก่อนเด้อ ได้บ่รสชาตินี้
โอเค
เอาหวานกว่านี้บ่ หรือพอดีแล้ว
พอดี พอดี เกลือจักหน่อยบ่ได้บ่
เอ้า มีไปใส่เกลือ ต้มน้ำหวานได้นี่
เอาให้เนี่ย เรื่องอะไร ใบเตยมันโพดเนี่ย ใบเตยมันโพด นั่นใบเตย
อ้าว อีกตากล้องหนึ่ง กล้องสอง เป่าแล้วก็ซีมซะ นั่นจะเป็นรสชาติจังไง หวานอมเปรี้ยว เปรี้ยวนิดๆ มีหวานนิดหน่อย ก็ไม่ได้เชิงว่าหวานมาก ตามนี้เลย โอเคยัง ขาดอะไรเอ่ย ต้มน้ำใบเตย ใส่กระเจี๊ยบ เป็นยังไงบ้าง รสชาติ ขาดยัง ขาดอะไร ชอบรสชาติแบบไหน
บ่ส้ม บ่หวาน บ่เค็ม บ่จาง
สรุป
แซ่บแล้ว
โอเค อ้าว คลิปนี้เดี๋ยวเราไปกรองน้ำออกก็กินได้แล้ว คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า
พี่น้อง หลังจากได้เบิ่งคลิปต้มกระเจี๊ยบ นี่คือน้ำกระเจี๊ยบที่เราต้มมาแล้ว รสชาติจะเป็นสีแดงๆ ออกส้มๆ แหน่ นี่รสชาติ เอ้ย บ่แม่น สีมัน บ่แม่นรสชาติ ผมเว้าผิด เนี่ย สีมันสิเป็นสีแดงๆ ออกส้มๆ เดี๋ยวผมชิมรสชาติให้เบิ่ง นี่ เปรี้ยวอมหวานพี่น้อง เป็นรสชาติที่พอดีมากๆ